แน่นอน ด้านล่างนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ เก้าร้อย คำ Thai Language สำหรับช่องของคุณออโต้คาการาชเกี่ยวกับเครื่องบินรบ Gripen JAS สามสิบเก้า ที่ไทยมีแผนจัดซื้อในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมราคาประมาณ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำ รูปแบบ เปิดคลิป สามสิบ วินาทีแรกเป็นฮุกดึงดูดคนดู แนะนำช่องออโต้คาการาชเนื้อหาหลักเน้นข้อมูล Gripen JAS สามสิบเก้า ความสำคัญ ความสามารถ ราคาประเมิน และผลกระทบในภูมิภาค เสียง intro เร็วเร้าใจ น้ำเสียงเร็วน่าตื่นเต้น ปี สองพันยี่สิบหก กองทัพอากาศไทยเตรียมเขย่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกครั้ง Gripen JAS สามสิบเก้า เครื่องบินรบอัจฉริยะจากสวีเดนจะกลับมาเสริมเขี้ยวเล็บ ทำไมต้อง Gripen แพงไหม คุ้มแค่ไหน วันนี้เราจะเจาะลึกแบบไม่มีกัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ออโต้คาการาชช่องของคนรักเทคโนโลยียานยนต์และอากาศยานล้ำอนาคต เริ่มเนื้อหาหลักน้ำเสียงจริงจังแต่ฟังเพลิน หากคุณคิดว่าไทยจะหยุดพัฒนาอาวุธไว้แค่นี้ บอกเลยว่าคิดผิดครับ ปี สองพันยี่สิบหก คือหมุดหมายสำคัญที่อาจเห็นกองทัพอากาศไทยจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ Gripen JAS สามสิบเก้า จากประเทศสวีเดนอีกครั้งซึ่งไม่ใช่ครั้งแรกที่ไทยเลือกใช้ Gripen และแน่นอน มันไม่ธรรมดา ย้อนกลับไปช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไทยเคยจัดหา Gripen รุ่น JAS สามสิบเก้า ซี และ D รวมทั้งหมด สิบสอง ลำ ประจำการอยู่ที่ฝูงบิน เจ็ดร้อยหนึ่ง จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถือเป็นการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่เพราะ Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่แบบ multirole หรือปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายทั้งต่อสู้อากาศและโจมตีภาคพื้นดิน ทำไมปี สองพันยี่สิบหก ถึงมีการพูดถึง Gripen อีกครั้ง ปัจจุบันไทยมี เอฟ ห้า และ เอฟ สิบหก ที่ใกล้หมดอายุการใช้งานกองทัพจึงต้องพิจารณาเครื่องบินรุ่นใหม่ ในตัวเลือกมีทั้ง เอฟ สิบหก บี ราเฟลจากฝรั่งเศสและแม้แต่ เอฟ สามสิบห้า จากสหรัฐอเมริกาแต่ Gripen กลับเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมทั้งในด้าน สมรรถนะ ราคา การใช้งาน และความเป็นอิสระทางการเมือง Gripen JAS สามสิบเก้า ดีแค่ไหน ความเร็วสูงสุดกว่าแมทสองหรือประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ปฏิบัติการได้บนสนามบินสั้นๆ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ล้ำสมัย บรรทุกอาวุธหลากหลายชนิดทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น ขึ้นบินและบำรุงรักษาได้ง่ายค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินต่ำกว่า เอฟ สิบหก หรือ เอฟ สามสิบห้า อย่างชัดเจน ราคาล่ะ ถูกจริงหรือเปล่า Gripen E รุ่นใหม่ที่ไทยสนใจมีราคาโดยประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลำ หรือคิดเป็นเงินไทยราว สามพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ขึ้นอยู่กับค่าเงินบาท ราคานี้รวมถึง ตัวเครื่องบิน ระบบอาวุธ การฝึกนักบิน ระบบบำรุงรักษา ชิ้นส่วนสำรอง และระบบเรดาร์เช่น เอ อาร์ ไอ หากจัดพร้อม เมื่อเทียบกับ เอฟ สามสิบห้า ที่ราคาทะลุ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์แน่นอนว่า Gripen คุ้มค่ากว่าในบริบทของไทย ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสวีเดนก็สำคัญ Gripen ไม่ได้มาพร้อมข้อผูกมัดทางการเมืองมากเท่าสหรัฐอเมริกา ในดีลปี สองพันแปด ไทยได้ Erieye Radar พร้อมระบบควบคุมและสื่อสารครบชุด ซึ่งช่วยยกระดับขีดความสามารถทั้งระบบ การจัดหา Gripen รอบใหม่นี้จึงมีความเป็นไปได้สูง โดยเฉพาะในสภาวะที่ต้องพึ่งพาอาวุธที่ พร้อมใช้ไม่ถูกควบคุม ผลกระทบในภูมิภาค หากไทยได้ Gripen เพิ่มอีก หกถึงสิบสอง ลำจะทำให้กำลังรบทางอากาศเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน โดยเฉพาะหากจับคู่กับ Erieye A E W และ C ทำให้ไทยสามารถ ตรวจจับภัยคุกคามได้เร็วขึ้น บังคับบัญชากลางอากาศ วางแผนการโจมตีหรือป้องกันได้แม่นยำ เป็นประเทศแรกในอาเซียนที่มีระบบรบครบวงจรในอากาศ สรุปแล้ว Gripen คือคำตอบที่ใช่ไหม สำหรับไทยตอนนี้ Gripen คือเครื่องบินรบที่สมดุลที่สุด ไม่แพงเกินไป เทคโนโลยีทันสมัย ซ่อมบำรุงง่าย ไม่มีข้อผูกพันทางการเมืองหนักหนา ทำงานร่วมกับระบบเดิมได้ดี และสำคัญที่สุด นักบินไทยคุ้นเคยอยู่แล้ว แล้วไทยจะซื้อจริงไหม คำตอบยังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จนกว่าจะผ่านกระบวนการอนุมัติจากรัฐบาล แต่สัญญาณจากกองทัพชัดเจนว่า Gripen ยังอยู่ในใจและบนโต๊ะเจรจาแน่นอน ถ้าคุณชอบเรื่องเทคโนโลยีแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Auto Car Garage เพราะเราจะพาคุณไปไกลกว่าแค่รถยนต์ เราพาคุณขึ้นฟ้า ส่องอนาคต เจอกันคลิปหน้ากับข่าวลึก รถแรง และเทคโนโลยีล้ำอนาคตที่นี่ Auto Car Garage เสียงปิด intro เร็วๆจบด้วยโลโก้ช่อง หากคุณต้องการให้เวอร์ชันนี้เป็น Subtitle Script Voiceover Guide หรือมีรูปภาพ วิดีโอแนบประกอบเพิ่มเติม แจ้งได้เลยครับ